วัดป่าถ้ำผึ้งครับ สวยงาม สวยงามครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปข้างเทิงครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างนะครับ
เดี๋ยวรอยายก่อนเธอ
สวยงามมาก
ยืนก่อนตรงนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปให้ก่อน
อากาศร่มรื่นแจ่มใส อุ้ยครับ พาขึ้นไปข้างเทิงเด้อครับ
ขอไปไปหัวปูหัวเข่ากันเด้อ
มาครับ ตามมาเลยขึ้นไปข้างเทิง
ไปเดี๋ยวขึ้นไปเรียงยืนอยู่น้ำบันไดคนละคัน
นั่นพ่อโอ้ยบ้านไหนนั่นพ่อแล้วนะครับข้างเทิง
ลงมาลงมาถ่าย
มา
ไปจะไปจับจะไปหอดซ้ายมาหัน อันนี้ยืนตรงนี้แหละนี่ตรงตรงไอ้ที่แขนแขนนี่ มันไม่ไปฝุ่นไปฝุ่นอยู่ตัว
สวยงามมากเลยครับ
ไป
ชมวิว
ยืนยืนยืน
บรรยากาศวัด
เอามาฟังผิดดีกว่า
ครับ <laughs> บรรยากาศทางเทิงครับ ถ้าพุ่นอีหยังดอกนะทางขึ้นไปใส่เลยครับ ขึ้นได้
คนเด้อเดี๋ยวก็หันไปโค้งก็จังสิเนาะ นั่งนั่ง
ทีมงานก็ไหว้พระแล้ว ทีมงานคลิปเรียว <laughs> ทีมงานคลิปเรียวนะครับ
นี่นี่
นี่ครับเพื่อเพื่อ
บ่ต้องสอนมันได้มันได้อยู่โค้ง
คนอื่นเพิ่นสิ มาถ่ายเทื่อนึง
ยิ้ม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 ไว้ครับ
คุณยายยังมัน
บ่กล้ายิ้มหมองมันพอง
เป็นวงกลม
ทีมงานครับ
ระวังหงายหลังเด้อ
มาขึ้นมา โค้งโค้งมันมันนั่ง
ทีมงานบุรีรัมย์นะครับ
นี่นี่วันนี้ก็ก็ได้นี่จ้ะ คุณยายเจ้าจะอยู่หนามันสิใหญ่แฮง
นี่ครับพระพุทธ นี่อย่างไสยา อู้อ่านบ่ออก
แข้งแข้งเออกับแข้งขางใส่กันเออ
นี่ครับซื้อเพื่อนครับอ่านเอาแล้วครับอ่านบ่ออก
โอเคนะคะ พร้อมนะคะอ่ะนั่งสวยๆ
บรรยากาศข้างล่างสวยงามมาก โอ้ถ้าผู้นี้ฟังนะครับท่านนายย่างไป
เขาเอิ้นผาธนาคาร ผาธนาคารพุ่น ถ้าบ่มีเลยอันนี้เฮาก็จะเอาเงินเหรียญ
เพื่อนก็ไหว้พระขอพร
เฮ็ดไปเรื่อยๆวะฝากไว้ไปหม่องละวัดละน้อยอ่ะ
ไปต่ออีกแล้วครับ มุมหนึ่ง ว่าว่าค่อยกิ่งปานใดเด้อครับ อันนี้ก็มาไหว้หลวงปู่ฤาษีหลวงปู่หลวงพ่อ อีกมุมหนึ่งนะครับวิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ ไหนอันนั้นทางพุ่นเข้าไปเพิ่นว่าให้ขึ้นไปนั่นน่ะ นั่น
ก็ไปขึ้นไปติ
บ่แล้วโอ้ขึ้นไปอยู่ตัวนั้น
เล็กน้อยเล่นอยู่ตัว
โอ้ขึ้นไปอยู่
อันนั้นถามมันนั่นมันจังไหนกับว่าหายมัน
พูนเขาไปพุ่นว่าคือ ไปไปครับขึ้นไปข้างเทิง ไปไปข่อยสิถ่ายเจ้าย่างไป
ถ้าแม่มุกปฏินไม่ปฏิน
โอ้ถ่ายรูปแล้ว ผมขึ้นมาข้างเทิงแล้วครับ เหลือผมคนเดียวครับ เป็นญาติอยู่ได้ครับ โอ้ ขอขมาลาโทษเด้อครับหลวงปู่ โทษเด้อครับผู้ขอให้ได้วิลงมา ได้ลงมาข้างบนแล้ว